ขอบคุณหนึ่งล้านดวงใจเด้อพี่น้องทางพุ่นหนึ่งล้านดวงใจ โอ้ยบ่ทันเฮ็ดไฮไลต์อยู่น่ะ บ่อยากคิด ไฮไลต์ stream เฮ็ดไฮไลต์ stream ไฮไลต์ stream ก่อน สวัสดีค่ะ คุณวรรณาลีขอบคุณหลายๆเด้อมาเป็นกำลังแรงใจให้ป้าเดือน คือยังเห็นเจ้าไปเฮ็ด TikTok เห็นบ่เฮ็ด TikTok อีกติได้เงิน TikTok ไป เข้าไปเบิ่งคือยังเห็นเป็น TikTok ซั้นดอกเฮ็ด TikTok ติแม่นบ่อันรีดผ้าป้าเดือนรีดผ้าพอบ่ายมาป้าเดือนรีดผ้ารีดผ้าให้นายรีดผ้าให้นายบ่ทันได้เข้าไปเลี้ยวอีกอยู่ <laughs> ถ้าเฮ็ด YouTube อยู่เฮ็ด YouTube แล้วว่าสิเข้าไปหาเลี้ยวอยู่ว่าไปทางพุ่นอัน อันอิหยังอะ เออเรื่อยๆอือ โอ้เฮ็ดไปเรื่อยๆเออเฮ็ดไปโลดอันใดมันเป็นตาสิได้เงินก็เฮ็ดไปโลด มีคนมาชวนให้ไปเฮ็ด TikTok อยู่เลยว่าโอ้ย นี่ก็สี่ช่องแล้วเลยบ่ไป <laughs> สี่ช่องแล้ว YouTube ก็สามช่องแล้วเทิงอัน ช่องสีฟ้าอีกสี่ช่องแล้วเลยบ่ไปอีก มันหลายแล้วส่ำนี้ก็ปวดหัวแล้วล่ะ ส่งงานบ่ทันแล้วหลายช่อง ก็เลยบ่เฮ็ดก็เลยเซา เอาส่ำนี้ล่ะ เซาเฮ็ดแล้วส่ำนี้ล่ะพอแล้ว เมื่อย <laughs> สี่ช่องแล้วแหมก็ <laughs> จนเหงื่อย้อยปอกๆเปิดขนาดเปิดยังเปิดพร้อมกันสองช่องนี่เห็นบ่ <laughs> เปิดไลฟ์สดนี่เปิดสองช่องเลยเดะพร้อมกันเลยเดะ <laughs> ยามเปิดเรียวก็คือกัน เปิดไลฟ์สดทางเรียวก็เปิด YouTube ไปนำ บ่ซั้นเราบ่มีเวลาเฮ็ดแหมแล้วก็ได้อันนั่น ขอบคุณหลายๆเด้อมาเป็นกำลังแรงใจให้ อัน <laughs> ช่องหนึ่งยัง ไม่เก่งโอ้ยก็เก่งปานนั้นล่ะเฮ็ดเก่งกว่าป้าเดือนนั่น อันเฮ็ดคลิปลงเก่งกว่าป้าเดือนอีกจำป้าเดือนยังเฮ็ดอั่นลวดลายคลิปบ่เป็นเลย เฮ็ดวูบๆวาบๆก็เฮ็ดบ่เป็นคือเขา โอ๊ยร้อน เหงื่อไหลเข้าตาเออ ร้อนแรงพี่น้องเอ้ย เฮ็ดวูบๆ